สวัสดีครับด็อกแดกด็อกแดก สวัสดีครับด็อกแดกด็อกแดก ฮีวีเฮวีมาจากช่องเมลอนเมากาวเอ้ยเฮ เมลอนไปกาวเฮ แบบอะไรวะ พบกับแมป Tower Defense เฮถูกแล้ว นะ เดี๋ยวผมจะไป เล่นด่าน เตอร์กี้แล้วกัน ว่าเดี๋ยวเพราะตอนนี้ยังไม่มีด่านเล่นนะ น้องคน อืมได้แล้ว ไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยว มาเดี๋ยวกลับไปที่เดอร์กี้เตอร์กี้เลย ที่เตอร์กี้เลย เตอร์กี้เตอร์กี้ ที่น้ำน้ำน้ำยา เฮ้ย มันไปได้ว่ะ ไม่ใช่ด่านแต่เตอร์กี้เตอร์กี้บีสองบีสอง บีสองนะคน อืม เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเข้ามา แต่ว่าฉันลงใส่เดียวใจเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน อย่านะ มันก็เป็นไรอ่ะ บ๊ายบาย เรามา โอเคทุกคนก็ ข้ามไปที่เวสเอ็นเลยนะ ก็ยากขึ้นหน่อย
ไม่มีไม่มา
นะ
ไม่อยู่
กดข้ามไป
ไม่
นี่นี่
ไม่กิน ไม่หิว
นี่นี่
ไม่ชอบ ไม่ไป ไม่ลืม
นี่นี่
เฮ้ย
โอ้ ไม่รู้ปัญหาเลย โอ้ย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  โอ้ว้าว กาด ว้าว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เกินเกิน เป็นต้าน ต้านเป็นเกิด จังหวะนี้ก็อัพเลยสิครับรออะไร เสียงใหม่ เฮ้ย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  รถรถเป็นน้ำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะโคโคตรดังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออได้ละ เอ๊ะกีวีเด็ก
วาสนีเจนี่เลยก็รู้จะละเป้
เดี๋ยวที่เสียงดังคนต่อไป
แม่มาคุย
จำได้ไหม จำไม่ได้
ทางฟ้าไป
จำไม่ได้ไม่มีผู้ สาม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 
สี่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  สี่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 
จำไม่ได้
ห้าห้า อย่างนี้ แล้วก็ เขาเป็นอะไรกัน
แล้วกัน
เขาไม่รักแม่แล้วเหรอ
โอ้โห
เช้ามันตกมา
นี่เนี่ย
เขาจะกินน้ำอะไรกัน
กินน้ำในแม่น้ำ
อ๋อ แม่น้ำกินได้ไหม แม่พูดด้วยแม่น้ำกินได้ไหม
กินได้น้ำแม่น้ำน้ำสะอาด
โอ้ เขากิน
แม่น้ำ
ของขยะเอง
กินเหรอ
เขาน่าสงสารจัง รู้เขารู้เขาไปเอาขนมอะไรมากิน
เอ่ ม
กล้วยที่เขาทิ้ง
อ๋อ
ผ่าเลยมั้งเนี่ย
โอ้เขาตกแล้ว ซื้อขนมได้ โอ้ตังค์ซื้อขนมได้ โอ้ หนุ่มน่ากิน
เนี่ยเนี่ยแม่ซื้อเลย
อุ้ยเขาใจดีว่ะ แม่ถ้าเกิดพ่อเราว่าไปออกจากบ้านกับลูกกับแม่ ก็เราทำห้องนอนแล้วก็แล้วก็ แล้วก็หนูจะแบกขนมนะเข้าใจไหม
เย้
ไม่ว่าที่หลายแล้ว
โอเค อัพแล้วอู้ใกล้จะเต็มแล้วนะ
แม่ แม่ตังหนูหายแม่เห็นตังหนูไหม
ทีโพสตำนาน ตำนานทีโพส ตำนานทีโพสมาอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตำนานทีโพส ตำนานทีโพส
นั่นแหละ
ไอตัวที่ผมใช้ก็ขาดไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ผมเพื่อใช้มัน
แม่หนูขอดูหน่อยหนูมองไม่เห็น
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีโพสทีโพสทีโพส โอ้ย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  ไม่ได้
จบแล้ว จบแล้ว เข้าสาร เนี่ยดูหนังนี่ หนังไอ้เนี่ยมันทอง
เร็ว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  รออัพอยู่เสร็จ
ผมชอบดูผมชอบหนัง หนังอะไรนะ หนังหมูอ่ะ
โอ้
ที่เป็นคนอ่ะ ที่มีอาต่าย อะไรอย่างเงี้ย หนูชอบกิน
เราไปได้ไงวะเนี่ย
แล้วหนูดูไปแล้วด้วย
น้องโป๊ะหม่อมหม่อม เร็ว
ชอบตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวได้ละ
หนู ทำไมน่ารักจังหนูอยากได้อ่ะ หนูอยากได้อ่ะ เย้ แม่หนูอยากได้กระรอกกระรอกเหมือนพี่อ้ำอ่ะกระรอกของพี่อ้ำอยู่ไหน
หาย
อ๋อ ตายแล้วตายที่ไหนอ่ะ ตายที่ไหน
ดีดีดับดับดับ นี่เนี่ย ยี่
ตูตายแล้ว
แล้วแล้วทำไมไม่เลี้ยงไว้ดีๆอ่ะ
กำลังเขาโสด เขาโสด
รอดไหมน่ะ เร็วเร็วเซ็กเซ็กเซ็ก เดี๋ยวจะไม่พอแล้วโอเค
ก็มีลูกไง
ดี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 
ไง ไม่เอาลูกไปนะ เล่นแต่ลูกดัก แม่ค่ะหนูอยากไปซื้อขนม
ที่บ้านที่เราพอ
ค่ะหนูอยากไปซื้อขนม
ที่บ้านที่เราพอ
แม่ค่ะหนูอยากไปซื้อขนม ค่ะหนูอยากไปซื้อขนมมันมีร่ม มันฝนตกไง หนูอยากไปซื้อขนมแต่แม่ไม่อยากไปคนเดียว
เฮ้ยสิบลูก โอ้โคตรเยอะเลย
แม่จะกิน ไป
มาทันแล้วมาทันแล้ว ดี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 
แม่นี่ยังไม่ได้แกะ
โอ้โหโอ้โห เบล อุ้ย ไม่ เบเบเบสิบห้า โอ้คนว่าดีปะจบกันแล้วนะครับ กับคลิป เกมอุ๊ยไม่ใช่ดิ เมลอนมี
แล้ว
เพกาวบ๊ายบาย